สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ยินดีต้อนรับนะเข้าสู่การดูดวงนะคะ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในโหมด Love Story นะคะ การตามหารักแท้นะคะ ไปกับไพ่ยิปซีนะคะ ในโหมดความรักของชาวราศีกุมนะคะ ลัคนากุมนะคะเออกวางก็ทำขึ้นมาเพื่อเป็น guideline นะคะ ในการนับวันที่นะคะ ก็เป็นการนับแบบโหราศาสตร์ไทยนะซึ่งเพื่อนๆสามารถสลับกันดูได้นะคะ ในแบบการนับแบบตะวันตกนะคะ ที่กวางทำให้กับเพื่อนๆนะคะ อันนั้นก็จะเป็นการนับแบบรายเดือนนะคะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่านะคะ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่กวางจะมาแนะนำนะคะ ในเรื่องของหินมงคลนะคะ ก็จะมีเออหินมงคลแบบนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนสามารถสั่งกวางทำได้นะคะอันนี้กวางก็กลับมานะคะ หาหินให้กับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ สามารถนะคะมีไว้บูชาติดตัวนะคะ เสริมเสน่ห์นะ เสริมโหงวเฮ้งก็ได้นะสำหรับเพื่อนๆนะคนไหนที่ชอบนะคะ หินแท้นะคะอืมแบบนี้นะ ก็จะมีหลายอย่างนะคะ จะมีหินหยกนะ หินแบบควอตซ์สตรอเบอรี่ก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นหยกแท้นะ ตรงเนี้ยนะ อันนี้ก็จะเป็นควอตซ์สตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นหกลกซิลนะคะ แล้วก็จะมีเก๋ๆแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะกวางทำขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นหินนะคะที่เสริมนะคะดวงนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานนะ เสริมโหงวเฮ้งตัวเองนะคะ จะเป็นปี่เซียะแบบนี้ก็แนะนำนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะเส้นนี้นะคะ ราคาเบาๆค่ะ สองร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ เส้นนี้รวมส่งแล้วนะคะ แบบหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จะเป็นอันนี้นะ ราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ รวมค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ เอาโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ดวงนะคะ ตามหารักแท้นะคะ ไปกับไพ่ยิปซีให้กับชาวราศีกุมนะคะ ลัคนากุมนะคะ กวางขออนุญาตนะคะ เปิดจับเป็นไพ่นะคะ พลังงานนะคะสามใบนะคะ ให้กับคนชาวราศีกุมหน่อยสิว่ารักแท้ของคุณเนี่ยนะคะ ขยับเข้ามานะในชีวิตของคุณแล้วหรือยังนะคะ คนโสดดูได้ คนคุยดูได้ คนมีคู่แล้ว มีแฟนแล้ว มีคนคบๆอยู่นะคะ ก็สามารถดูได้ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันค่ะ ขอสามใบตรงนี้นะคะ ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ โอเคนะสามใบตรงนี้นะคะ ได้เป็นไพ่ราชาถือไม้เท้าเข้ามาเนาะ โอเค ช่วงนี้ชาวราศีกุมคุณมีเสน่ห์นะคะ มีคนสนใจคุณมีคนแอบชอบคุณอยู่หรือเปล่านะคะ หรือ ตัวคุณนะคะกำลังจะมีความรักนะ มีความรู้สึกดีๆกับใครสักคนหนึ่งนะคะ โดยที่คุณนั้นนะคะ อาจจะพยายามนะทำ จุดเด่นของตัวเองนะ ให้เป็นที่สนใจของฝ่ายตรงข้าม คุณไม่เคยเป็นแบบนี้กับใคร หรือว่าตัวคุณนั้นนะคะ ไม่เคยรู้สึกว่าคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือต้องพยายามทำแบบนี้เพื่อใครนะคะ หรือว่าตอนนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่ามีคนคนหนึ่งอะนะคะ แอบสนใจคุณอยู่แบบนี้ก็ได้นะ ไปต่อสิ มีไพ่ห้าดาบเข้ามานะคะ แต่คุณไม่รู้หรอกว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ อืมบางครั้งเขาก็ดูเหมือนแบบสนใจเรามากนะคะ แต่บางครั้งเขาก็ดูเหมือนไม่ take action อะไรกับเราเลย ดูเหมือนไม่มี passion อะไรกับเราเลยนะคะ คุณก็เลยงงๆนะกับพฤติกรรมของเขาหลายๆอย่างนะคะ ว่าสรุปแล้วนะเขาคิดอย่างที่เราคิดหรือเปล่า เขารู้สึกอย่างที่เรารู้สึกหรือไม่ หรือว่าเราคิดไปเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณกำลังสงสัยอยู่นะ แล้วก็มีไพ่ราชาดาบเข้ามา แสดงว่าตัวคุณนั้นก็ สนใจเขาลึกๆอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกได้ด้วยว่าใครคนนั้นเขาก็แอบสนใจคุณอยู่ลึกๆเหมือนกันนะ แต่เรายังไม่ได้คำตอบอะไรนะคะ กับอาการประหลาดประหลาดของฝ่ายตรงข้ามนะคะ ว่าสรุปแล้วเขารู้สึกเหมือนอย่างที่เรารู้สึกไหมเหมือนต่างคนต่างนิ่งนะคะ ประมาณว่าต่างคนต่างหาจุดสนใจของตัวเองนะ ซึ่งตัวเขานั้นนะอาจจะพยายามนะคะทำตัวนิ่งๆวางฟอร์มนะคะ ตัวคุณก็เหมือนกันคุณก็ทำตัวนิ่งๆวางฟอร์มนะคะ ดูเหมือนจะไม่อะไรอะไรกันนะ แต่สรุปแล้วอะค่ะ ความรู้สึกของคุณสองคนนะคะ มันเป็นความรู้สึกที่บ่งบอกว่าแอบชอบแอบรักอะไรประมาณนี้ก็ได้คุณอาจจะรู้จักกันนะคะ แต่การแสดงออกของคุณสองคนนะคะ มันเหมือนกับว่าน้ำซึมลงหินประมาณนั้น แต่คือความรู้สึกลึกๆเนี่ยนะคะ มันตอบชัดเจนมากแล้วค่ะว่าคุณนั้นนะคะมีใจให้กันและกันน่ะ ประมาณนี้นะ ยึกยักนะคะจะเข้าไปจีบเขาก่อน หรือว่าจะรอจังหวะให้เขานั้นนะคะเข้ามาจีบเราเอง คุณอาจจะกำลังพยายามนะคะต่อเขาเบาๆโดยการเปิดทางนะคะเพื่อที่จะให้เขานั้นนะคะแสดงศักยภาพนะคะในการที่เขาจะมีความกล้าพอนะคะที่จะเดินเข้ามาจีบเราแบบนี้ก็ได้กวางมองว่าเป็นความรู้สึกต่างฝ่ายต่างแอบชอบกันมากกว่านะ แต่เพียงแค่ว่าเราไม่แน่ใจค่ะเราไม่กล้าทำอะไรลงไปมากกว่านี้นะเพราะกลัวจะเสียฟอร์มเขาก็เหมือนกันค่ะเขาก็กลัวจะเสียฟอร์มเหมือนกันแต่ว่าคุณทั้งคู่นะคะจะมีพฤติกรรมอะไรบางอย่างนะที่สื่อสารกันแบบประหลาดประหลาดประหลาดตรงนี้นะคะอาจจะหมายถึงว่าต่อต่อกันเล็กๆน้อยๆนะเพื่อบอกให้รู้ตัวว่า ฉันสนใจเธอนะ เขาสนใจคุณนะแบบนี้ก็ได้นะคะ อ่าทีนี้มีพลังงาน ความรักเข้ามานะสำหรับกลุ่มลัคนากุมภ์นะคะ กลุ่มขาคุณอาจจะมี passion นะในความรู้สึกของคุณนะคะกับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะหรือชาวกุมตุลเมถุนนั่นเองนะคะเป็นคนธาตุลมธาตุเดียวกับคุณนะคะราศีกุมภ์อ่ะทีนี้กวางจะขอเปิดสิบใบให้กับกุมนะคะ ขอเปิดพลังงานค่ะสิบใบให้กับกุมภ์รักแท้ของคุณค่ะ รักแท้ของกุม กับพลังงานตรงนี้นะคะ จะใช่รักแท้ไหมนะ ต้องมาดูกันค่ะว่าสถานการณ์จะเกิดอะไรขึ้นคะระหว่างคุณกับเขา มีไพ่อะไรจ๊ะ มีไพ่แปดเหรียญเข้ามานะคะ แปดเหรียญนะ อืม แปดเหรียญ แล้วก็มีไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามา ชาวกุมลัคนากุมคะ คุณมีตัวเลือกเข้ามามากมาย คุณมีคนคุยนะคะ เอ่อ มากมายก็ได้นะสำหรับกุมนะ หรือว่าตัวคุณนั้นนะคะ มีความ friendly อยู่ในตัวเองนะคะ ช่วงนี้คุณจะดูมีเสน่ห์นะ มีแต่คนอยากเข้าหาคุณ มีแต่คนอยากทำความรู้จักกับคุณนะคะ ตัวคุณนั้นหัวกระไดไม่ได้แห้งนะคะ เอ่อ จะโสดสนิทไม่สนิทนะคะ ในโหมด Energy นี้นะคะ คุณมีคนเข้ามาหาคุณอยู่เสมอนะ ถ้าคุณสมมุติว่าคุณโสดสนิทนะ แล้วคุณมองว่าไม่มีใครเข้ามาหาคุณเลย กวางมองว่าจะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่แอบชอบคุณอยู่แน่นอนเลยนะคะ และนั่นก็คือตัวคุณนั้นถึงแม้ว่าจะมีคนมากมายนะคะ เข้ามาคุย หรือว่าจะมีคนมากมายที่เขาอยากจะทำความรู้จักกับคุณนะคะ แต่คุณเลือกนะคะ เพียงคนใดคนหนึ่งที่คุณรู้สึกกับเขามากๆตอนนี้นะ คุณอยากเข้าไปพัฒนาความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะ แต่นะคะฟอร์มของเรานะคะที่เคยสะสมเคยสร้างมานะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะทำให้มันสูญเสียไปได้ นั่นก็คือคุณวางฟอร์มไว้ก่อน คุณก็ดูเชิงพฤติกรรมของเขาอยู่ฝ่ายตรงข้ามอยู่ว่า เอ๊ะ เขาจะเอายังไงกับคุณกันแน่นะ แต่จิตใจลึกๆคุณเลือกเขาแล้วค่ะ คุณเลือกที่จะคบเขา คุณเลือกที่จะทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นกว่านี้นั่นเองนะคะ กุม โอเคนะคะ ไม่รู้ว่าคนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกคุณอยากจริงจัง คุณอยากจริงใจ คุณอยากเข้าไปมี passion ด้วยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ ตัวคุณก็ต้องดูเชิงฝ่ายตรงข้ามก่อนว่าเขาจะยังไงกับเราในขณะที่เขาก็ยังเงียบๆวางฟอร์มใส่คุณอยู่นะคะ ไปต่อซีกุม มีไพ่ Strength เข้ามานะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมคนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกแบบ ต้องการนะคะ ที่อยากจะรู้จักได้มากกว่านี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมก็ไม่รู้นะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเข้านะคะ ไปทำความรู้จักกับเขาได้เร็วกว่านี้จะได้ไหม โดยที่คุณไม่ต้องวางเชิงวางฟอร์มอะไร แต่นะคะ เอ่อ คุณมี เขาเรียกว่าสัญชาตญาณนะคะ ในการวางฟอร์มวางเชิงอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นนะคะ คุณก็มีเชิงอยู่นะเป็นของตัวเองอะนะ ที่จะต้องแบบยังไงอะ นิ่งเงียบนะคะ ไม่ได้มีบทบาทนะคะ อะไรกับเขาโดยที่จะทำให้เขารู้ตัวมันเป็นเพียงแค่สัญญาณเบาๆที่คุณพยายามอยากจะเปิดทางให้เขารู้อะค่ะว่าเขาเนี่ย ว่าคุณเนี่ยสนใจเขานะประมาณนี้นะ มีชาวราศีสิงห์เข้ามาด้วยอะค่ะกลุ่ม แล้วก็มีไพ่อะไรเด็กถือไม้เท้าเข้ามา เขาก็อยากจะกระโจนใส่คุณเหมือนกันนะเด็กถือไม้เท้าเนี่ยเขาอยากจะเข้ามาจีบคุณมากๆอ่ะคือแบบว่า ยังไงอ่ะเขาก็มองเห็นคุณน่ะนะคะว่าคุณ ยังไม่ค่อยนะคะมีปฏิกิริยาอะไรที่ตอบรับกับเขานะคะมากมายนะคะในขณะที่เขานั้นก็แอบมองคุณอยู่ไกลๆนะคนคนนี้นะคะอืมเขาแอบมองคุณดูคุณอยู่ไกลๆนะคะถ้าคุณเปิดทางให้เขานะกวางมองว่าคนคนนี้จะเป็นฝ่ายนะคะที่จะเดินเข้ามาหาคุณเองนะตัวเขาก็เป็นคนที่มีฟอร์มเหมือนกับคุณนั่นแหละนะคะแต่ทีเนี้ยเขาก็ยังไม่เห็นว่าชาวกุมลัคนากุมนะคะคุณจะเปิดทางอะไรให้เขามากมายเลยนะเขาก็ไม่กล้าเหมือนกันนะคนมีฟอร์มกับคนมีฟอร์มนะคะมาเจอกันนะก็ยังไงล่ะต่างคนต่างก็ต้องวางตัววางฟอร์มของตัวเองไว้นะความรู้สึกนะคะต่อให้มันจะมากมายแค่ไหนนะคะยังไงนะคะฟอร์มมันก็ยังต้องวางอยู่ดี อยากจีบด้วยฟอร์มก็อยากจะวางนะประมาณนี้นะเด็กถือไม้เท้า ไปต่อค่ะ หรือว่าคุณจะลุยเลยคะมีไพ่สิบเหรียญเข้ามา ด้วยอุ๊ยตายแล้ว ยังไม่ทันได้รู้จักกันเลยนะอาจจะรู้จักแต่ยังไม่ได้สนิทมากอะไรประมาณนี้สิบเหรียญเข้ามาเลยค่ะประมาณว่าแค่เห็นหน้านะคะก็วางแผนในเรื่องของการสร้างครอบครัวแล้วยังไม่ได้คุยอะไรเป็นการส่วนตัวมากมายเลยแบบนี้ก็ได้นะหรือว่าถ้าสมมุติว่าคุณอยู่ในระยะที่พูดคุยกันนะคะ อาจจะเพียงแค่ ไม่นานนะอ่ะไม่ถึงปีก็ได้อ่ะบางบางคู่นะอาจจะคุยกันไม่นานมากยังไม่ถึงปีเลยนะคะเริ่มมีการวางแผนครอบครัวกันแล้วนะคะอาจจะยังเป็นแค่คนคุยนะคะยังไม่ใช่สถานะแฟนเลยนะคะอยู่ๆนะคะก็พูดถึงเรื่องอนาคตนะเรื่องของชีวิตคู่เข้ามาแบบนี้เป็นแฟนกันดีกว่าไหมคะโอเคนะ สิบเหรียญก็เข้ามานะจ๊ะ แล้วก็มีไพ่อะไรเอ่ยมีไพ่ Justice เข้ามานะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ใช่ทุกจุดสำหรับเขานะ Justice นะคะแต่เขาก็ยังไม่มีความมั่นใจในตัวเองตอนนี้เขากำลังชั่งใจอยู่นะคะฟอร์มก็ต้องวางนะคะชอบก็ชอบเหมือนกันอยากจะอะไรอะไรมากกว่านี้อยากจะชัดเจนกับคุณมากกว่านี้เขาอยากจะชัดเจนกับคุณแต่เขากำลังมองค่ะเมื่อไหร่คุณจะเปิดทางให้เขาเดินเข้าหานะคะแบบที่เขาไม่ต้องลังเลสักทีอะประมาณนี้เออปัญหานะคะอาจจะมาจากตัวคุณนะชาวกุมนะคะมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะยังแบบไม่ได้เปิดทางนะคะให้เขานะคะได้มากพอที่เขาจะต้องเข้ามาหาคุณนะคุณอาจจะต้องลดนะคะการวางตัววางฟอร์มลงบ้างนะสำหรับกุมลัคนากุมนะคะ อาจจะมีชาวราศีตุลเข้ามาด้วยนะคะตุลนะที่เข้ามามี passion นะคะเอ่อที่เข้ามานะคะชอบคุณนะกุม ไปต่อค่ะ แล้วก็มีไพ่เจ็ดไม้เท้าเข้ามานะคะ คุณกำลังคิดว่าจะหาเออจะเข้าหาเขาก่อนนะคะ หรือว่า คุณนั้นนะคะ จะรอนะคะเป็นฝ่ายให้เขานั้นเข้ามาหาคุณก่อน แต่ถ้าคุณต้องการนะคะ อยากให้เขานั้นนะคะ แสดงออกก่อนนะคะ โชว์ power ความเป็นผู้นำก่อนนะ นั่นหมายถึงว่าตัวกุมนะ คุณจะต้อง เคลียร์ทางค่ะ เคลียร์พื้นที่ในที่นี้นะ เออเคลียร์พื้นที่ในที่นี้คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่า คุณมีคนคุย คุณมีเสน่ห์ คุณต้องเคลียร์นะคะ คนคุยทุกคนที่เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณออกไปและให้เหลือเขาไว้เพียงแค่คนเดียว จริงๆแล้วชาวกุมคุณก็พยายามที่จะเคลียร์แล้วล่ะนะ คุณพยายามที่จะไม่กัน คุณพยายามที่จะกันนะคะ คนนะที่เข้ามาหาคุณนั้นออกไปนะคะ กวางมองว่าจะต้องมีคนหลายคนที่ทอดสะพานมาหาคุณอยากจะรู้จักกับคุณนะ แต่ทีนี้นะคะ ชาวกุมลัคนากุมนะคะ คุณพยายามที่จะปฏิเสธนะคนที่คุณไม่ได้ชอบอะคนที่คุณไม่อยากจะมี passion ด้วยอะให้ออกไปจากชีวิตคุณแบบนี้ก็ได้ เจ็ดไม้เท้าอะนะ เพื่อมีพื้นที่ว่างๆโล่งๆนะคะ ให้เขานั้นเข้ามานะคะ อยู่ในชีวิต อยู่ในความรู้สึกของคุณเพียงแต่ผู้เดียวนะ มีไพ่อะไรคะห้าถ้วย เขาได้เป็นไพ่ห้าถ้วยอะ เขาไม่แน่ใจอะเอาจริงๆเขาไม่แน่ใจในตัวเขาเอง เขาไม่มีความมั่นใจในตัวเขาเองนะคะ แล้วเขาก็ไม่แน่ใจในตัวคุณด้วยนะคะ เออเขาก็มองว่าคุณเลือกได้อะคุณมีตัวเลือกเข้ามาแล้วแต่ละคนที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะชาวกุมมีแต่คนโปรไฟล์ดีๆทั้งนั้นเลยนะเขาก็มองว่าเขาอะนะคะจะต้องไปแข่งกับใครนะคะ ซึ่งเขาไม่มั่นใจว่าเขาจะสามารถสู้นะ คนที่เข้ามาในชีวิตคุณได้ไหมอะนะเพราะว่าชาวกุมคะช่วงนี้คุณมีแต่คนที่โปรไฟล์ดีๆเข้ามาหาคุณอะนะมันทำให้เขานั้นถ่อมตัวเองนะคะ โดยการที่เขารู้สึกว่าถ้าเขาเดิน ไปหาคุณก่อนน่ะนะคะ หรือบอกความรู้สึกภายในใจกับคุณก่อนน่ะนะคะ สิ่งที่เขาพูดออกไปคุณจะตอบรับนะคะ หรือมีปฏิกิริยาปฏิสัมพันธ์อะไรกับเขาได้มากกว่านี้ไหมอ่ะเขากลัวมากคือกลัวการโดนปฏิเสธจากคุณนะคะ ชาวกุม เขากลัวว่าคุณนั้นนะคะ จะตัดสินใจไปคบคนอื่น เขากลัวว่าคุณนั้นจะไม่ตัดสินใจเลือกเขาหรอกอืมเขาอาจจะสร้างระยะห่างจากคุณนะคะ เพราะเหตุผลนี้นี่เองนะคะ เขาอาจจะไปเห็นตามโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ที่ทำที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์คุณเลือกได้ และทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่น่าจะเป็นที่ถูกเลือกของคุณนะคะ กุม อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคค่ะไปต่อนะ โอ้ยเพื่อนๆลมพัดแรงมากเลยอะเห็นไหมมีทุ่งนาด้วยเอาไปต่อสิคะความรู้สึกของคุณค่ะกุมคุณอยากจะบอกอะไรเขาคะขอความรู้สึกของกุมค่ะใบหนึ่ง มีไพ่สามดาบเข้ามา คุณเลือกเขาแล้วทำไมเขายังไม่รู้ตัวอีกนะ จริงๆอ่ะคุณเลือกเขาแล้วน่ะนะ แต่อาจจะเป็นเพราะว่าต่างฝ่ายต่างคิดกันไปเองว่าเราจะต้องไม่เป็นที่ถูกเลือกอ่ะเหมือนคุณก็พยายามที่จะสื่อสารให้เขารับรู้แล้วนะว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาว่า แต่คุณก็รู้สึกเสียใจตรงที่ว่าทำไมเขาก็นิ่งเงียบไป คุณไม่รู้เขาว่าเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้อ่ะ ประมาณเนี้ยนะคะมันเหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะ เออการที่เราไม่คุยกันคุณหาเหตุผลไม่ได้เลยว่าเหตุผลไหนที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้นิ่งไปทำให้เขานิ่งไป นะ แล้วสิ่งที่มันรู้สึกแบบเจ็บมากที่สุดนั่นก็คือ คุณพยายามบอกเขาแล้วแต่เขาไม่รู้ตัวค่ะว่าคุณน่ะเลือกที่จะไปต่อกับเขา แต่เขานะคะก็ยังแบบ ยังไงอ่ะเขายังไม่เชื่อมั่นในตัวเองอ่ะเอางี้ดีกว่า เขายังไม่รู้อะค่ะว่าถ้าเขาไปต่อกับคุณเนี่ยเขาจะเป็นผู้ที่ถูกเลือกจริงๆหรือเปล่าคือเขาไม่มีความมั่นใจอะไรนะคะในตัวเองเลยแต่คุณก็พยายามบอกเขาแต่คุณไม่ได้แบบบอกเขาตรงๆอ่ะคุณบอกแบบทางอ้อมเพื่อที่จะให้เขารู้ตัวนะคะว่ากลับมาเถอะกลับมาสานความสัมพันธ์กับฉันนะฉันเลือกเธอแล้วนะแต่เขาเหมือนเขาไม่รู้จริงๆนะเขาคิดว่าการที่คุณบอกเขาทางอ้อมนั้นน่ะนะมันเออเขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คุณทำกับเขานั่นคือความไม่ชัดเจนฉะนั้นกวางมองว่าชาวกุมลัคนากุมนะคุณต้องบอกกับเขาตรงๆแล้วล่ะว่าคุณรู้สึกยังไงแต่ถ้าคุณแสดงออกกันไปกันมาแบบอ้อมไปอ้อมมานะคะความหมายของความคิดมันก็จะตีได้หลายอย่างนะคะมันก็จะไม่ถูกสักอย่างในสิ่งที่เขาคิดหรือว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่มันดีที่สุดก็คือการพูดกันตรงๆอย่าไปทรมานตัวเองค่ะนะคะ การที่เราเดาพฤติกรรมของคนบางคนอะนะมันจะทำให้เรารู้สึกแบบ นะทรมานตัวเองนะจ้ากลุ่ม ใบสุดท้ายค่ะ ของกลุ่มนะพลังงานสิบใบ มีไพ่อะไรจ๊ะมีไพ่ Justice เข้ามานะคะ ไพ่ Justice เข้ามานะคะ คุณเลือกแล้วจะเป็นจะตายยังไงคุณก็จะเลือกคนคนนี้ประมาณนี้นะในไพ่ Justice คือคุณเลือกแล้วนะเขาก็เลือกที่จะไปต่อกับคุณแต่เพียงแค่ว่าเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเองเท่านั้นเองนะคะแล้วสิ่งที่คุณเลือกอยู่ตอนนี้ก็คือ คุณเลือกที่จะไปต่อกับเขาหรือว่าอีกไม่นานคุณอาจจะ เลือกที่จะสารภาพนะคะหรือว่าพูดตรงๆกับเขาก็ได้ค่ะว่าคุณรู้สึกยังไงเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันพัฒนานะถ้าคุณอ้อมไปอ้อมมาอย่างนี้นะกวางมองว่าความสัมพันธ์นะคะมันก็ จะอยู่ที่เดิมอ่ะมันก็จะยังไม่มีอะไรพัฒนานะคะเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็แบบยังไงอะ ต่างมีฟอร์มเป็นของตัวเองอะค่ะนะคะแล้วก็ไม่กล้าพูดกันตรงๆอะแบบนี้นะคะ การที่เรา มีความรู้สึกรักใครสักคนถ้าเราพูดกันตรงๆนะคะมันจะดีกว่าการพูดอ้อมๆอ่ะนะการพูดอ้อมๆมันยากกว่าพูดตรงๆอีกนะทำไมต้องทำให้ความรักมันยากด้วยชาวกุมลัคนากุมโอเคนะต่อไปนะคะสิ่งที่กวางจะเปิดนั้นก็คือ กวางขอเปิด ห้าใบค่ะห้าใบห้าใบให้กับใครคนนั้นเขารู้สึกยังไงกับคุณคะใครคนนั้นเขารู้สึกยังไงกับคุณคะกุม มีไพ่ judgment เข้ามารู้สึกมากมายรู้สึกเหมือนเคยเจอที่ไหนมาก่อนนะคะระลึกไม่ได้จำไม่ได้นะคะรู้สึกนะคะเหมือนเคยเจอกันมานาน ครั้งในอดีตชาติหรือปะมันเป็นไพ่ judgment เนอะ judgment มันจะเป็นความรู้สึกที่ประหลาดอะเป็นความรู้สึกที่ ไม่เคยเกิดขึ้นกับใครมาก่อนนะคะอืมเขานั้นได้เกิดขึ้นกับคุณแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกรักอะค่ะ แล้วก็มีไพ่สิบดาบเข้ามาด้วยนะคะสิบดาบตรงนี้นะคะ คือเขากลัวความพ่ายแพ้นะคะ ความรัก ที่เขารู้สึกกับคุณมากๆตอนเนี้ยเขากลัวว่าเขาจะต้องแพ้นะคะเพราะอะไรก็อย่างที่กล่าวออกไปทั้งหมด เขาอาจจะมองว่าตัวเขามีคู่แข่งแล้วประมาณนี้เพราะแต่ละคนนะคะที่เข้ามาหาคุณนะส่วนใหญ่จะมีแต่คนโปรไฟล์ดีๆนะไม่ได้แปลว่าเขาคนนี้โปรไฟล์ไม่ดีนะเขาก็เป็นคนที่ เอ่อมีโปรไฟล์ในระดับหนึ่งนะคะในแบบที่คุณมองแล้วคุณสะดุดตาสะดุดใจอะอะแต่เขานะคะไม่ใช่คนที่จะมาคิดว่าเขาเหนือกว่าใครแบบนี้ไม่ใช่นะ เขาอาจจะมองว่าเขานั้นน่ะดีพอไหมที่จะคู่ควรกับคุณนะคะเพราะว่าเขาก็เห็นคนมากมายเข้าหาคุณนะเพราะแต่ละคนนะคะก็เข้ามาหาคุณนะคะในรูปแบบที่ทุ่มเทหมดอะนะคะเขาก็มองว่าเขาจะสามารถทุ่มเทนะคะได้เท่ากับคนหลายๆคนที่พยายามจะเข้าหาคุณตอนนี้ไหมเขาเป็นคนที่ไม่แสดงอาการไม่ได้แสดงตัวตนของเขาออกมาเหมือนกับคนอื่นๆที่พยายามมากมายจะเข้าหาคุณคนนี้นะคะเขาจะเป็นคนที่ไม่ได้แบบพยายามเวอร์วังอลังการนะคะหรือออกแนวคลั่งรักเขาไม่ใช่คนแบบนั้นเขาไม่ใช่คนที่เป็นคนที่มีอาการคลั่งรักนะคะแต่เขาอาจจะเป็นคนที่ออกแนวสุขุมเยือกเย็นนะคะอาจจะออกแนวแบบ เขิน ขี้อายแบบนี้นะคุณจะให้เขาแสดงออกแบบคลั่งรักนะคะเหมือนกับคนอื่นๆคงจะไม่ใช่เขานะและสิ่งสิ่งนี้นะเขากลัวมากค่ะว่าความที่เขาไม่กล้านะ ที่จะไปแข่งกับใครนะเขาสิ่งที่เขากลัวคือเขากลัวว่าเขาจะต้องแพ้อืมโอเคนะคะ ประมาณว่ากลัวแพ้ไม่ได้คุณมาด้วยนะคะแล้วก็กลัวแบบออกแนวแบบกลัวแพ้ใจคุณแล้วก็ไม่ได้ครอบครองคุณเนี่ยเขาอาจจะคิดแบบนี้อยู่นะ อ่ะอีกสามใบค่ะ แล้วก็มีไพ่อะไรจ๊ะ ห้าไม้เท้า เขารู้สึกว่าเขาต้องแข่งขันกับคนอื่นอะเอาแบบนี้ดีกว่ากลุ่มมันเป็นห้าไม้เท้าเนาะห้าไม้เท้าเป็นไพ่แข่งขันนะคะเห็นปะ Judgment ห้าเอ้ยสิบดาบนะคะแล้วก็มีไพ่ห้าไม้เท้าเข้ามาด้วย เขาไม่อยากแข่งขันกับใครอะเอาพูดง่ายๆเลย อืมถ้าคุณแบบรู้สึกแบบยังไงอะ รู้สึกแบบอยากไปต่อเขาอะนะคะ น่าจะต้องเป็นคุณแล้วล่ะชาวราศีกุมนะ ที่คุณจะต้องพยายามไม่ให้ใครเข้ามาในชีวิตคุณ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเลือกคนคนนี้จริงๆนะ โอเคนะคะ เพราะคนคนนี้เขาไม่ได้เหมือนใครค่ะ เขาไม่ได้เป็นคนที่แบบ พยายามคลั่งรักอะไรให้เราเห็นอะนะเขาออกเขาต้องดูนิสัยแต่ละคนนะเขาอาจจะเป็นคนที่นิสัยแบบ สุขุมมากกว่า นิสัยแบบใจเย็นๆน่ะ ใจเย็นอย่างเงี้ย เขาไม่ได้แบบว่าเข้ามาแล้วจะ กระโดดเข้ามาล็อกคอคุณเข้าบ้านเลย คงจะไม่ใช่เขาอะนะอ่ะอีกสองใบค่ะ แล้วก็มีไพ่ราชินีถ้วยเขาแอบมองคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ แอบติดตามคุณอยู่ตลอดเวลาในแบบที่เขาไม่อยากให้คุณรู้ตัว หรือว่าคุณอาจจะรู้ตัวเป็นบางครั้งนะคะ ว่าเขานั้นนะคะ เข้ามาส่องคุณ หรือบางครั้งเขาก็ดูแบบสนใจเรานะคะ เขาสนใจเราแบบเงียบๆโดยการไม่แสดงออกอะไรให้คุณรู้ตัวทันนะคะ ราชินีถ้วยเห็นไหม เขาจะค่อยๆมองคุณนะคะ อยู่หลังเสา นะ หรือแอบมองคุณอยู่ณที่ใดที่หนึ่งนะ ให้คุณนั้นนะคะ ไม่รู้ตัวว่าเขาคิดยังไงอะ่ะ เขาเป็นคนขี้อายแน่นอน คนคนนี้แบบไม่ค่อยกล้าสารภาพ โอ้ เขาเป็นคนที่จีบใครไม่ค่อยเป็นด้วยนะ แล้วก็มีไพ่สามถ้วยเข้ามา เขา happy นะคะ ประมาณว่าเวลาที่เขาได้มองดูคุณมีความสุข เขาก็มีความสุขด้วยอ่ะเขาก็ดูแบบมีความสุขไปด้วย ถ้าเขาเห็นคุณมีความทุกข์เขาก็มีความทุกข์ไปด้วยอ่ะ บางทีนะคะ ตัวเขาอาจจะแค่แบบว่าหวังไว้เล็กๆว่าอ่าไม่ได้ครอบครองคุณก็ไม่เป็นไรนะ แต่ก็ขอให้คุณแบบว่าคุณมีความสุขนะ ขอให้คุณนั้นนะคะ เจอความรักที่ดีนะคะ มากกว่านะคะ ที่เขาจะเป็นให้คุณได้อ่ะมันคือความรู้สึกหรือความคิดที่เขาถ่อมตัวเองเท่านั้นนะคะ เขาแค่ไม่ใช่เป็นคนที่แบบมั่นอกมั่นใจในตัวเอง ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ เขาก็ดูจากโปรไฟล์นะคะ ดูจากการใช้ชีวิตของคุณ ดูจากไลฟ์สไตล์ เขาก็มองว่าคุณนะคะ น่าจะมีไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างจากเขา คุณอาจจะเป็นคนชอบสนุกสนานนะคะ แต่เขาอาจจะเป็นคนที่เก็บตัวขี้อายนะคะ แต่เขาก็ชอบ ลักษณะนะคนแบบคุณนะนะมันอาจจะเป็นสิ่งนี้ก็ได้ที่ตัวคุณมีอย่างเช่นความ friendly ในตัวเองเขาอาจจะเป็นคนเขินๆขี้อายแบบนี้เขาก็อาจจะต้องการใครสักคนนะคะที่เข้ามานะคะแล้วก็มาเติมนะคะสีสันความสนุกสนานให้กับชีวิตของเขาแล้วเขาก็ชอบคนสไตล์แบบคุณแต่เขากลัวว่าเขาไปกับคุณไม่ได้เขาเข้ากับคุณไม่ได้ค่ะและสิ่งที่กลัวมากที่สุดคือการแข่งขันกับคนอื่นนะเขาก็ไม่ได้คิดว่าตัวเขานั้นโปรไฟล์ดีกว่าใครๆเขาไม่ได้มีความมั่นอกมั่นใจตรงนี้นะ และนี่คือสิ่งที่เขานะคะอยากจะบอกกับคุณนะคะชาวกลุ่มลัคนากุมภ์นะคะเอ่อต่อไปนะคะกวางจะขอไพ่แนะนำ สามใบให้กับกุมภ์ค่ะ ขอไพ่แนะนำค่ะ คุณควรทำยังไงดีคะคุณเลือกเขาแล้วเนี่ย มีไพ่อัศวินดาบคุณต้องเข้าไปบอกเขาตรงๆคุณต้องไปแสดงออกกับเขาก่อนค่ะกุมลัคนากุมนะคะคุณอยู่เฉยๆไม่ได้ ถ้าคุณอยู่เฉยๆนะคะก็จะแอบมองคุณดูอยู่แต่ไกลๆนะคะแอบอยู่หลังประตูบ้าง <laughs> อยู่หลังเสาบ้างนะหรือแอบอยู่ตรงที่ใดที่หนึ่งก็ได้นะที่เขากำลังแอบมองคุณอยู่แล้วคุณจะได้รับ รู้แต่พลังงานอะไรบางอย่างนะคะ ที่กำลังแอบซ่อนอยู่นะที่ใดที่หนึ่งก็ได้คุณอาจจะได้รับแต่พลังงานแบบนี้ฉะนั้นนะคะสิ่งที่คุณควรทำเลยคือการแสดงออกให้เขารู้ไปเลยค่ะไม่ต้องวางแล้วค่ะฟอร์มนะอ่ะอีกสองใบค่ะ แล้วก็มีไพ่ The Lover ต้องเป็นคุณแน่นอนที่ต้องแสดงออกก่อนจะให้เป็นเขากวางมองว่าความสัมพันธ์นี้ไม่พัฒนาแน่นอนเอาจริง เราอยู่เฉยๆไม่ได้อะเอาอย่างเงี้ยเราต้องทำอะไรสักอย่างเราต้องกระตุ้นเขานะคะกระตุ้นกระตุ้นต่อมเขาให้เขารู้สึก active นะตัวเองให้เขารู้สึกมีความกล้าที่จะเข้ามาหาคุณนะถ้าเกิดเขาไม่กล้าเลยอะประมาณนี้ค่ะ The Lover เข้ามาเนี่ย อีกใบหนึ่งค่ะ แล้วก็มีไพ่หนึ่งถ้วยถ้าคุณนะคะบอกกับเขาตรงๆนะคะมีความกล้าที่จะแสดงออกก่อนรับรองค่ะความรักนี้คุณจะสมหวังและคุณจะได้มาแบบรักแท้ เอ่อถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่กล้าพอที่จะบอกอะไรที่มันตรงไปนะคะ อย่างน้อยๆนะชาวกุมลัคนากุมนะคะคุณก็ต้องทำให้เขารู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองที่จะเข้ามาหาคุณให้ได้อ่ะอืมเพราะว่ามันเหมือนกับว่าถ้าเขาไม่มีความมั่นใจในตัวเองที่จะเข้ามาหาคุณเขาก็ไม่เข้ามาหาคุณนะเขาก็จะเล็งคุณอยู่แบบนั้นนะคะเล็งไปอีก เอ่อยังไงอะเล็งไปอีกกี่ปีไม่รู้เหมือนกันแต่เขาก็จะเพ่งคุณอยู่อย่างนั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะฉะนั้นนะคะบอกตรงๆดีกว่าง่ายกว่านะถ้าเรารักใครแล้วนะไม่ต้องบอกอ้อมๆหรอกเหนื่อยนะอ้อมไปอ้อมมานะทางตรงอย่างเดียวค่ะทางสะดวกสบายนะอะไรที่ ทำให้เรารู้สึกว่าความรักของเราสองคนมันจะง่ายมากขึ้นจงทำสิ่งนั้นค่ะอย่าไปทำอะไรให้มันยากเลยนะคะเพราะว่าเวลาของเรานะคะ มันเหลือไม่มากหรอกนะคนทุกคนนะคะเมื่อมีเวลานะที่ เรานะจะต้องเอา option อะไรนะเข้ามาในชีวิตแล้วมันทำให้เรามีความสุขอะเราก็ทำมันตรงๆเลยค่ะนะแล้วชีวิตรักจะง่ายขึ้นนะกลุ่มลัคนากลุ่มโอเคนะคะขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆทุกๆคนนะคะที่ติดตามเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะเราเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะสำหรับวันนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆทุกๆคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ